ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Toyota Corolla รถซีดานยอดนิยมระดับโลกที่กลับมาอีกครั้งในรุ่นปี 2026 พร้อมการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการใช้งานของครอบครัวได้อย่างลงตัว Toyota Corolla ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนวางใจ เพราะประวัติความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน เมื่อมองจากภายนอก 2026 Toyota Corolla คุณจะเห็นดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED ใหม่พร้อมไฟ Daylight ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ กระจังหน้าได้รับการออกแบบให้มีความพรีเมียมและเข้ากับรูปทรงของตัวรถอย่างลงตัว เส้นสายบนตัวถังถูกจัดวางให้ลื่นไหลและเพิ่มมิติให้กับรถ ทำให้ Corolla รุ่นใหม่ดูปราดเปรียวและมีความสปอร์ตโดยไม่ทิ้งความหรูหรา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ตัวรถดูมั่นคงแม้จอดนิ่งอยู่ก็ตาม ส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED ก็ออกแบบให้ดูทันสมัยและเชื่อมต่อมุมมองกับไฟหน้าทำให้ภาพรวมของรถดูสมบูรณ์และลงตัวในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารของ 2026 Toyota Corolla คุณจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียดและความสะดวกสบายที่มากขึ้น ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดีที่ให้สัมผัสนุ่มมือ เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล พื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะด้านหน้าก็ให้ความกว้างขวาง สบายไม่อึดอัดแม้ผู้โดยสารด้านหลังจะมีพื้นที่สำหรับวางขาและศีรษะอย่างเพียงพอทำให้การเดินทางเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การนำทางการฟังเพลงหรือการสื่อสารผ่านโทรศัพท์กลายเป็นเรื่องง่าย มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ช่วยให้ผู้ขับไม่พลาดข้อมูลสำคัญระหว่างการเดินทาง พวงมาลัยและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่จับต้องได้ง่าย ช่วยให้การขับขี่ไม่ซับซ้อนแม้สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้รถ ด้านสมรรถนะการขับขี่ 2026 Toyota Corolla ถูกปรับแต่งมาให้ขับได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง ช่วยให้การเร่งออกตัวและการแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องและลื่นไหล ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางหลวงเป็นไปได้อย่างราบรื่น พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีและควบคุมง่าย เหมาะทั้งการจอดการเลี้ยวในซอยแคบหรือขับบนทางยาว ช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อรองรับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกนุ่มนวลและสบาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบถนนขรุขระหรือเส้นทางที่มีหลุมบ่อเล็กน้อย เรื่องความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ 2026 Toyota Corolla เพราะถูกติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ช่วยเสริมความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบนี้ประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเตือนมุมอับสายตาเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางหลวงนอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อปกป้องทุกคนในรถให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น เทคโนโลยีภายใน 2026 Toyota Corolla ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและทันสมัย ระบบ Infotainment ตอบสนองไวรองรับคำสั่งเสียงช่องเสียบ USB และระบบชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์ของคุณพร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง ระบบเสียงคุณภาพดีช่วยเติมบรรยากาศในทุกการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกเย็นสบายไม่ว่าจะนั่งตำแหน่งใด ในเรื่องของราคา 2026 Toyota Corolla ถูกจัดวางให้เป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับหลายกลุ่มผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก ครอบครัวขนาดเล็กหรือคนที่ต้องการรถสำหรับขับในเมืองและเดินทางไกล ด้วยสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือจากแบรนด์โตโยต้าทำให้ Corolla รุ่นปี 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและให้ความคุ้มค่ามาก โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Corolla คือรถซีดานที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ การขับขี่ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ขับทุกระดับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ใช้รถมานาน รุ่นนี้ยังคงความเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมที่คุ้มค่า และพร้อมตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแท้จริง และแน่นอนว่าคุณไม่ควรพลาดถ้ากำลังมองหารถยนต์ที่พร้อมใช้งานในทุกวันค่ะ